อ เอายังไงล่ะ
อ่าแจ๊สเปอร์
อ้าวไม่ได้สองวงเลยนะ
งั้นในในฐานะที่เราชนะเราเราเต้นให้เด็กมันดูไหมเออ
เอออยากเห็นไหน
เออมึงเต้นเลย
ลบคำสบประมาทหน่อยดิ
ไก่ย่างไก่ย่างถูกเผาเต้นยังไงดังเคยเต้นไหม high school เคยมีไหมไก่ย่างถูกเผาหรือว่าแบบมีแต่ fried chicken
Grilled chicken
อ๋อ grill chicken grill chicken
Fried chicken มันไก่ทอดเพื่อน
อ๋อ
อ่าอ่าสมัยเราอยู่ Sport Day อะ back then when you in
Back then
เราเราเพลงเรา you singing when you like were singing for like Sport Day
Singing? Sport Day
Yeah.
Sport Day ไม่มีเต้นเลย มีแต่ฟุตบอล
อ๋อโอเค
แต่ว่าคนที่แบบเต้นเก่งนักหนาเนี่ยไก่ย่างถูกเผาไหนเต้นให้ดูหน่อยดิ
โชว์ไม่
เต้นให้ดูหน่อย
เมื่อกี้เราไม่ได้ดิวกันอย่างนี้ เร็ว งั้นเราเดี๋ยวเราเราได้เต้นให้เด็กๆดูก่อน
อ่าอ่า
ไป
เป็นตัวอย่างดิเป็นตัวอย่างดิ
ไอ้ลุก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 ดัง
อ่ะไม่ไม่เนี่ยเนี่ยอ่าอ่า
ไม่เร็วลุกเร็ว
ทำไมไม่
เต้นตรงนี้ได้
ทำไมไม่เต้นแจสเปอร์อะไรอย่างงี้
เออเต้นแจสเปอร์
หรือว่าโรเบอร์
เออเต้นแจ๊สเปอร์ไปดิ
ไม่เอางี้ไหมลองให้จุงเต้น Touch แต่ว่า Touch ที่ดังแทน
ได้
อ่าแกไม่งง
มันคืออย่างนี้
ก็ดูจะเป็นไอเดียที่
นี่เหรอนี่ไหม
เป็นไอเดียที่ดี
ให้เธอเราเข้ามา touch
อ่าอ่าอ่า
touch อย่างนี้เหรอ
อ่าได้
ก็ดูจะเก่งมากเก่งมากนี่แหละ
เนี่ยต้องให้คะแนนปะ
หนูอยากได้ห้าพันมาหมี
ดังลุกเร็วลุกดัง
เออ
ลุกก่อนลุกก่อน
ถือว่าเป็นซ้อม fan con ไปในตัว
อ่ะสมมติสมมติเป็นดังนะนี่นะอ่ะใครร้องใครร้อง
หนึ่งสองสามเออทำไมทัช
เฮ้ย
ร้องใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่
ไป
ไม่มีใครร้องเลย
เข้ากันได้ดี
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเพลงใครอ่ะเพลงใครอ่ะ
ให้เธอก็มา touch ก็มา touch ก็มา touch มา body
เอาไหนเอาเอาอยากสิ
Baby จะได้รู้ว่าเข้ากันได้ดีอ่าอ่าเออโอเค
อ่า
อันซึ่งอันนี้คือตัวอย่างที่
ไม่ดีเท่าไหร่
ไม่
ไม่ได้ว่าว่าเต้นไก่กันหัวดีกว่า
อ่า
อันนั้นน่ารักกว่า
อ่ะดังแต่งแกงหัว
ยังไม่ยังไม่จบ
เร็วเร็วคือเราต้องเต้นเต้นให้เขาดูหน่อย
เต้นไงเต้นไง
นี่ไงสามสองทุกคนมาสามสองหนึ่งไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอ้โหเพื่อนยังกักอยู่ผมว่าเพื่อนยังทำได้อีกไปสามสองหนึ่งไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบเออมันจะโดนไม่เสียบเออเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
เออ
เอาไปครับ
เอาไปห้าพัน
สรุปสรุปว่าใครโดนทำโทษนะ
เออไปนั้นทีมที่โดนทำโทษต้องเต้นให้ได้ใหญ่กว่าสองคนนี้
อ่ะ
ไม่ร้านร้าน
ไม่ไม่ไม่
ไป
ไม่ถ้าโอถ้าโอไก่ชิ้นรวมกันร้านร้านเขาพังได้เลยนะ
เออเดี๋ยวจุงจ่าย
คนนี้เลยมา
อ่ะแล้วพี่โอ
โอมก่อนโอมก่อนโอมก่อนสาม
อ้าวเราไม่เต้นกรุ๊ปเหรอ
เต้นเดียวเต้นกรุ๊ปเอิร์ธ center
ไม่ไม่ขอคนนี้เป็นขอคนนี้เป็นตัวอย่างก่อนได้ปะ
ได้
ไม่เอา
example
เออยังไม่เก่งยังอมเดียวก่อน
โอเค
เดียว
center ของวง
เป็นตัวอย่าง
เฮ้ยที่ที่
center ของวง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูที่ดูถูกเมื่อกี้มันจะเป็นยังไงเออ
ไอ้รู้จักกันมาขนาดดังดังยังไม่รู้จักว่าโอมเก่งแต่ปาก
มาดิมาสามสองหนึ่งไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบเออมันจะโดนไม่เสียบเออเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
โอ้ทำไมแบ๊วอ่ะ
โอมโอมโอมที่หลังอย่าพูด
เบาเกิน
เบาเกินเหรออีกรอบเหรอ
เอาเดี๋ยว
สามสองหนึ่งไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบเออมันจะโดนไม่เสียบเออเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
โอ้ไม่อยากเพราะว่าเดี๋ยวไอ้อังเก่งใจอังเปาชิมตกงาน
เรื่องของเรื่องไม่ได้ไลฟ์ด้วย
อ่ะมาค่ะ ทั้งทีมค่ะ
ไหนไหนไหนอ่ะโอเค
โอเคผมกันผมกันบ้าง
ไหลอยู่ไหลอยู่
เออลง center เลยครับเออ
โนค่ะ
เอาเลยเออมึง
center เลย เราชนะ Thailand School Star นะ
เออ
เอออ้าวอ้าว
ไป
กูนี่นะ
อ้าวเป็น center แทน
ไม่เอาอาชีใส่เสื้อดำเราคิดมาแล้ว
บันได
เออโอมทำไมอ่ะ
บังน้องเอิญอ่ะสิ
โอ้ยโอมอย่ายุ่งกับโอม
โอมโอม
พวกเราสามคนเต้นนี้ระวังร้านถล่ม
เออ
อ๋อ
ไม่ตัว
เพราะว่าตัวใหญ่เหรอ
กระโดด
ตัวหนัก
เฮ้ยโยอย่าพูดอย่างนี้นะครับ
ไปสามสองหนึ่งไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
เอามา
มันจะไม่
กูเมื่อกี้
โอ้โอมแล้วโอมโอมโอ้โห
ไม่ได้เลยโอม
ได้ได้เอามาอีกรอบอีกรอบโอเคโอเคครับโอเคมาครับมาสามสี่
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบอ้าวมันจะโดนไม่เสียบอ้าวเสียบตูดซ้ายอ้าวเสียบตูดขวา
อ้าวมาจริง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 
โอ้โอมโอมโอ้โอมโอม
อันนี้อันนี้คือโอมนำนะครับ
เออนี่โอมนำนะครับนี่นี่นี่
ไม่หาร
พี่ขอโทษครับ ข้างล่างขอโทษด้วยนะครับ โอมนะครับ
โอมครับ
โอมที่นะครับ
โอมที่โอม
ชื่อเต็มชื่ออะไรนะครับ แค่นี้อมจ่ายได้ครับ
ครับ
ทีนี้เลยอาจู
อมจ่ายไม่ได้ดิ
เฮ้ยโอมโอมโอมโอ้โห
โอม
โอ้แต่ยังดีนะที่กันน้ำดี
ของดีกัน
รุ่นอะไรรุ่นอะไรรุ่นอะไร
ยัง
Oppo Reno Series
โอ้โหกันน้ำกันเหงื่อ
โอ้แล้วยังถ่ายรูปสวย
ไอเอิญสวยมากเมื่อกี้จากดูวิ่งวิ่งเหนื่อยๆหายเหนื่อย
เพราะว่าตัวหลัง
ใช่เมื่อกี้เอิญดูแบบวิ่งเหนื่อยๆในกล้องดูไม่เหนื่อยเลย
glass skin สุดๆ
จง
เพราะฉะนั้น
ทีนี้
เข้าพวกเราได้นะคะ
เรื่องรางวัลก็อยากก็เห็นใจทีมที่เข้า เส้นชัยก่อน
ใช่
อ่า
ก็ให้โอกาสเขามาเต้นด้วย
โอเค
ลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
ใช่ใช่
คือคืออย่างนี้เงินอ่ะ ถ้าไปถึงพวกไปถึงคนชนะแล้วอ่ะคือจริงๆอ่ะคนที่หนักใจอ่ะคือคนชนะนะว่าจะแบ่งให้เท่าไหร่หรือเปล่าหรือว่าจะเก็บไปเลย
อ่า
เอาก็ split or steal
เอางี้ถ้าน้องโอมชนะก็ให้มันรู้กันไปเลยว่าคำว่าพี่น้องใน จี เอ็ม เอ็ม เนี่ย
เราก็โยนไม่ให้คนชนะไง
ไม่ต้องมาเรียกพี่น้องปกติเรียกกูอีโอม
โอมโอมไหลไหลไหล
โอมโอมโอมเบา
โอมอีกแล้ว
โอ้โอม
เอาละเอาละ
ไป
อะไรโอ้โหน้ำก็หก
แหมพี่ดามปกติพี่ดามก็เรียกโอม
โอ้ยโอ้ยโอมแบบพี่ดา
อ่ะทีมทีมสายหน้าไป
ไป
มาทีมใส่หน้า
ทีมที่เข้าเส้นชัยก่อนก็ต้องให้เขาหน่อย
กล้อง
เออมีแผนการเอาแหละเอาเว้ยโอ้ย
มาพร้อมไหมครับพร้อมไหมพร้อมไหม
อุ้ยโอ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 ้ย
อันนี้
ไม่เดี๋ยวก่อนอันเนี้ยโอมอ่ะอันเนี้ยจ่ายได้แต่อันเนี้ยไฟ
มันดับไปอันเลย
ไอ้จุง
หัวแตก
หัวแตกไฟแตกด้วย
โอ้โห
แตกปะเนี่ย
ไม่แตกไม่แตก
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปไป
หัวแตกไฟดับ
เต้นต่อเต้นต่อ
ไปเต้นต่อ
ปิดเลยล่ะ
ไปนะพี่นะ
ไหวไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ไหวไหมได้อยู่แปลว่าอะไรหัว
แค่จังหวะบอกได้อยู่นั่งลงไปแล้วแบบโป๊ะลงไปนะ
จังหวะนี้บอสดิบอสดิ
เซอร์ไม่อยู่แล้ว
ตังจ่ายตังค์ด้วยเพื่อน
เจ็บไหม
ไม่จำได้ป่ะพูดอะไรมาเมื่อกี้
เออไม่ไม่ตอนนี้เราเราอยู่ไหนรู้ป่ะเนี่ยเราอยู่ไหนรู้ป่ะ
อ๋ออ๋อ
อยู่ไหนหรอ
อยู่ร้านกาแฟ
กูบอกได้จริงๆใช่ไหม
อ้าวอย่าว่าเขาเลิกเลยดีกว่าครับผม
ไม่เสียเวลาครับ
ร่างกายต้องการเต้นแล้ว
ไม่มีคนต้องการเงินด้วยตอนนี้คนดูออก
จริงจังมากอ่ะเฮ้ยแต่กล้องขยับกล้องหน่อยไหมพี่
อย่างนี้เหรอ
นี่สมาชิก
โคเวอร์
คนไม่
ไม่ไม่ไม่ cover cover อีพร้อมไปเลย cover ปิดไปเลยอย่างเงี้ยเออ
เดี๋ยวมึงรอดูตอนเปิด
เดี๋ยวรอดูเนี่ยนี่
เออ
โทษนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโป้ไปตก
เฮ้ย
ไอ้
อุ้ยพวกกูเปียกมาก
โอมเลย
โอมเลยต้องจ่ายแล้ว
ต้องทำอะไร
จ่ายค่าไฟด้วย
เร็วครับ
มาพร้อมไหมพร้อมไหม
มา
พร้อมไหม
ไก่ย่างอ่ะ
เอาครับเอาครับ
มาสามสองสามสองสาม
อะไรนับอะไรอ่ะ
อ่ะสามสองหนึ่งไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้กักคนนี้กักเมื่อกี้
ๆไม่
อะไรอะไรไม่เลย
มึงสปอนเซอร์
ไม่ไม่ไม่อะไรเลยมึงเคยเห็นนาราเวลาขายชาเขียว
พี่ผมทำขนาดนี้แล้ว
จุงตัดสินจุงดังตัดสิน
จุงดังชิดตรงไหน เข้าเข้าหากัน
อันนี้เรา
เข้ามาทางนี้ดิ
จงดังอย่าเห็นว่าการใส่โปสเตอร์มาในตัวมันจะทำเรียกคะแนนได้นะครับ ผมตัดคลิปกันคลิปเลย
โอ้ย
รีไอจีคน follow เก้าแสนสามหมื่นสามพันตอนนี้
โอ้
เอาตัวเลขมาข่ม
หนู อัด TikTok คน follow หนึ่งล้านสาม
โอเค แต่คนดูสามหมื่นนี่คนดูสองสองล้าน
เอ้ย
เดี๋ยวรอดูว่าคนจะดูกี่เท่าไหร่เพราะว่าฉันเต้นเพลงโคกะสัง
โอ้ จะลงยัง
ยังกำลังจะลง เดี๋ยวลงให้ปั่นเพลงไง
โอเคได้ได้
คนแจกน้ำ
เรามา
เรามาเลยฮะ
สปอนเซอร์หนักใจมากตอน
มายืนมามายืนมา
อ่าไหวเปล่าอ่า
ระวังเพื่อนหน่อยระวังหัวเขา
ระวังอีกเรื่องนึงอีกอีกอีก
อ่ะพี่จูพี่ดังปกตินะ ถ้าเกิดอ่าเราเราเป็นสปอนเซอร์เราทำได้ดีทั้งสองทีมเขาจะให้ทั้งคู่เลยเท่ากัน
ใช่
ใช่แล้วเราอย่างไรล่ะ
คือ คือ
ไม่เมื่อกี้พี่จูบอกว่าใช่ไปแล้ว
อ่ะเอาเอาอย่างนี้แล้วกัน เราเอาความเอากติกาเป็นหลักเนาะกติกาเป็นหลักเมื่อกี้พี่บอกว่าใครเต้นดีสุดใช่ไหมแต่ไม่ได้บอกว่าโปรโมทดีสุดนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะพี่จะตัดสินจากคนที่โปรโมทเอ้ย โปรโมทตัดสินจากคนที่เต้นดีสุดอ่าเมื่อกี้เต้นแรงสุด
เออไม่แรงสุดไม่ได้แปลว่าดีสุด
ไม่
อังเปาเองนะเข้าใจได้
เข้าใจคือคืออย่างโอมอาจจะแรงแต่ว่าทำน้ำหกด้วยไง
เออ
มีคนโทรศัพท์เปียก
มีคนทำคมไฟพังไม่รู้ใคร
อันนี้ไม่เกี่ยวไง อันนี้ข้อยกเว้นข้อยกเว้นข้อยกเว้น
อ่ะสปอนเซอร์ตัดสินว่า
เออแต่ฉันทำตาเหล่เต้นเลยนะ
ไม่ฉันไม่เห็นด้วยซ้
ฉันทำตาเหล่เต้นเลยนะ
ผมผมไม่ท้องไปเต้นตาเหล่กันทุกคน
เออทำตาเหล่เต้น
ำเห็นมึงบ่นอย่างเดียว
อ่ะกรรมการตัดสินแล้วนะครับ ขอให้
ขอเอฟเฟกต์หน่อยเร็ว
งานช้าเอาเนาะ
แทมแทมแทม
แทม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 
มันได้เหรอเพลงนี้
ขอให้ทีมแรกเป็นผู้ชนะครับ
เฮ้ยเอาไปเลย
โอเค
โอ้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 
ไอโอมไอโอม
โอ้
ไอโอ
โอเค
ม
โอ้
ไม่แล้วประเด็นคือทีมที่บอกว่าชนะสุดคือเสียงเบามาก
คือ
โทษครับพี่
ไอโอม
เฮ้ยขอโทษเจ้าของร้านนี้
ไอโอม
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะแต่คือแต่ว่าการตัดสินยังไม่จบแค่นี้ คือ
เลยเหรอ
โอ้โหตายแล้วตายแล้วโอเคครับ
น้ำด้วย
แต่ว่าแต่ว่าคือยังไม่จบแค่นี้เว้ยก็คือทีมหนึ่งอ่ะได้ ห้าพัน บาทใช่ไหม แต่วันเนี้ยเรามีสปอนเซอร์สองคนใช่ไหมผมอ่ะเป็นสปอนเซอร์หลักของวันนี้
อ่า
แต่เรามีสปอนเซอร์เสริมจากน้องดัง
เฮ้ย
ผมให้ ห้าพัน ทีมที่สองคุณให้เท่าไหร่ครับ
พี่เกทับไปเลย
อะไรนะ
โชว์ไปหน่อย
ผมให้น้องผมให้น้องห้าพัน
คนนี้ให้ห้าพันใช่ไหมผมให้ห้าพันหนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่งบาทเป็นนะไม่ใช่หนึ่งร้อย
หนึ่งบาทห้าพันหนึ่งบาท
ห้าพันหนึ่งอะไร กี่
เหรียญ
หนึ่งบาทห้าพัน
คือพี่ได้ห้าพันหนึ่งบาท
หนึ่งบาท
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้มากกว่าหนึ่งบาท
ไม่ผมผมถมให้ทีมแรก
อ้าว
เท่าไหร่
แล้วทีมแรกต้องตัดสินใจว่าจะแบ่งให้คุณเท่าไหร่
ผมไม่
ผมอยากวัดใจว่าเมื่อคุณรักกันมากแค่ไหน
ไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่
กูไม่เอาแล้ว
เออ
ไม่ไม่ไม่ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่จะพยายามไปขัดเนี่ยเพื่อเนี่ยห้าพันเล่นซีรีส์เดียวอยู่ตั้งใจขัดดีไหม
ไม่
เอ้ยรอเล่น
อ่ะเอาเป็นว่าผมให้ทีมหนึ่งห้าพันคุณให้ทีมหนึ่งห้าพันจบไหมจบนะ
เข้ากล้องเข้ากล้อง
จบไหม
เย้
เย้
คน happy
มาแล้วจ้ะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมกับรายการ Dare You to Run นะครับผมก็ไม่รู้จะ on ตอนไหนเนาะ
ได้
อะไรนะถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วหมายถึงแบบรายการที่เราถ่ายวันนี้ครับผม
แล้วก็ฝากซีรีส์น้ำดีนะครับ
ซีรีส์น้ำดี
ซีรีส์น้ำดีด้วยนะครับนี่ครับ Dare You to Death ไขคดีเป็นคดีตายนะครับผมทุกวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งทางแกมมี่นะครับ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็
จี เอ็ม ที วี
จี เอ็ม ที
จี เอ็ม ยี่สิบห้าถูก
จี เอ็ม จี เอ็ม ยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix ติดติดติ้วครับผม
ฝากเพลงไงฝากเพลงยังฝากเพลง
ครับผมฝากด้วยนะครับเพลงครับผมแรงมาแรงกลับไม่โกง
การเชื่อรักก็ไม่เอา
จะจะร้องจะร้องจะเผาจะจะโอเคครับผมไงก็ฝากด้วยครับ มีอะไรอีกนะ
เจอเจอกันกิจกรรม
อ๋อ
อ่าแล้วก็วันนี้นะครับเราก็จะมีกิจกรรมตอนเย็นกับแฟนคลับด้วยนะครับผมยังไงก็ใครที่ว่างมาหาพวกเราก็สามารถมาหากันได้นะครับผม
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
ที่ไหนครับดัง
ล็อบบี้ครับผม
ล็อบบี้ที่ไหนครับล็อบบี้ที่ไหนครับ
จี เอ็ม เอ็ม Building นะครับ
ถ้าใคร
เวลาห้าโมงตรงนะครับ
ถูกต้อง
ถ้าใครอยากมาเจอหนุ่มหล่อสองคนนี้นะครับ พี่จุงพี่ดังนะฮะเชิญเรียนเชิญนะครับล็อบบี้ จี เอ็ม ที วี นะครับ
แล้วก็โอมจิตรกร
โอมจิตรกรไม่ไปครับผม
โอมหล่อแล้วอยากมาปะล่ะ
ไม่ตอนนี้โอมยังไม่อยู่ในกล้องเลย
ไม่เป็นไรค่าตัวพี่แพงเนาะ
เออ
โอเค
โอเค
ดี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 งั้นพวกเราขอ
มาก่อน
ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนก็บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ครับปิดกล้อง
บ๊ายบาย
ปิดกล้องเลยครับ
ครับ
ติวติว
เต้เวลาเขาจะปิดแล้วเขาจะมีอะไรมาใกล้กัน
โอ้
ไอ้กดปิดให้หน่อยครับ
โอ้